สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เปิดค่าคลอดลูกชายบุ๋มปนัดดาคนแห่ยินดีคลอดแล้วจ้า เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่แฟนๆ เข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากหลังบุ๋ม ปนัดดาได้ออกมาเปิดใจและเคลียร์ทุกข้อสงสัยผ่านตกมันบันเทิงโดยยอมรับว่ากำลังตั้งท้องจริงมีกำหนดคลอดวันนี้และเฉลยว่าได้ลูกชายการตั้งท้องครั้งนี้ในวัย 46 ปีเป็นไปตามธรรมชาติค่ะล่าสุดบุ๋ม ปนัดดาได้ออกมาโพสต์ภาพโรงพยาบาลเตรียมคลอดโดยระบุว่าได้รับการตรวจสอบแล้วขอบคุณโรงพยาบาลปิยเวชที่เตรียมห้องให้ขนาดนี้ว้าวมากค่ะ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าดร.ปนัดดาวงผู้ดีได้โพสต์พร้อมกับระบุข้อความว่าคลอดเวลา 11:11 น.น้ำหนักตัว 2,920 กรัม 22 พฤศจิกายน 22 แพ็กเกจคลอดโรงพยาบาลปิยเวชราคาเท่าไรดูตามภาพเลยจ้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ